การ์ตูน Lovely Sakura ตอนซอมบี้ที่รักภาค 2 ใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ พี่แปะลิงก์ไว้ให้แล้ว พิมพ์จ้าวันนี้เราจะไปที่วัดกันนะ จะได้ให้พระท่านตั้งชื่อลูกให้เรา ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่รุธพิมพ์อยากให้ลูกของเรามีชื่อที่มีความหมายดีๆค่ะ จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเขา พี่เองก็เหมือนกันจ้ะ แล้วอีกอย่างนะ เราผ่านเรื่องร้ายๆกันมาตั้งมาก เลยอยากให้พระท่านรดน้ำมนต์ให้ นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพรโยม
วันนี้ผมกับภรรยาพาลูกชายมาให้หลวงพ่อตั้งชื่อให้นะครับ
เด็กคนนี้น่ะ ชีวิตเหมือนกับทางแยกนะโยม โยมทั้งคู่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ที่จะเลี้ยงเขาไว้นะ
หลวงพ่อหมายความว่ายังไงกันคะ
วันหนึ่งโยมก็จะรู้เอง เอาเป็นว่าหลวงพ่อขอตั้งชื่อเขาว่าสรันก็แล้วกัน
พี่รุธคิดว่าที่หลวงพ่อท่านบอกเมื่อกลางวัน หมายความว่ายังไงกันคะ พี่รู้ว่าพิมพ์คงจะกังวลสินะจ๊ะ แต่พี่ว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ พี่น่ะ ออกจากงานประจำมาก็นานแล้ว เรามาลงทุนเปิดร้านอาหารกันแบบนี้ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะพิมพ์ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่รุธดีซะอีก พิมพ์ได้อยู่ใกล้ๆพี่รุธแล้วก็ได้อยู่ใกล้ๆลูก ว่ายังไงจ๊ะตาสลันลูกแม่ หิวหรือเปล่า เป็นเด็กดีนะจ๊ะ มีอะไรให้ช่วยก็บอกพิมพ์นะคะพี่รุธ ไม่เป็นไรจ้าพิมพ์ดูแลลูกค้าทางด้านนั้นไปเถอะ นี่ก็ค่ำแล้ว ลูกค้าก็กลับกันไปหมดแล้ว เราเก็บร้านกันเถอะค่ะพี่รุธ จ้าพิมพ์ เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ตรงนี้อีกแป๊บนึงนะ สลัน ลูกทำอะไรน่ะ คุณพระช่วย พี่รุธคะ ลูกเราเอาไก่สดๆมากินน่ะ พิมพ์ หรือว่านี่มันจะเป็นอาการที่ ไม่นะสลันลูกแม่ ขออย่าให้เป็นอย่างที่ฉันคิดเลย นี่ลูกของฉันน่ะ เป็นซอมบี้งั้นเหรอ ใจเย็นๆก่อนนะพิมพ์ พี่ว่าพรุ่งนี้เราไปปรึกษาหมอกล้องกัน หมอกล้อง เธอต้องช่วยเรานะ คราวก่อนน่ะ เธอก็ทำวัคซีนช่วยพี่รุธจนสำเร็จมาได้ครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ ครั้งนี้เธอก็ต้องทำให้ได้นะ
เราจะพยายามนะพิมพ์ แต่ครั้งนี้ต้องขอบอกเธอไว้ก่อนเลยว่า มันคงจะยาก และต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย
ทำไมล่ะ เมื่อคราวพี่รุธน่ะ เธอยังทำวัคซีนออกมาได้ในเวลาไม่นานเลย
มันไม่เหมือนกันนะสิพิมพ์ กรณีคุณรุธน่ะ เป็นการได้รับไวรัสจากการถูกกัด แต่นี่มันเป็นการถ่ายทอดผ่าน DNA มา
หมายความว่าลูกชายของฉันน่ะมีเชื้อไวรัสบ้านั่นอยู่ใน DNA งั้นเหรอ โธ่สลันลูกแม่ หมอกล้อง เธอเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ใช่ไหม ต่อให้ลูกเป็นปีศาจอะยังไงฉันก็ไม่มีวันปล่อยให้เขามาฆ่าลูกของฉันหรอก
เราเข้าใจและเพื่อความปลอดภัยของตัวสรันเองเราว่าเธอควรให้เขาเรียนที่บ้านโดยที่ไม่ไปเรียนที่โรงเรียนร่วมกับคนอื่นนะ
สลันลูกแม่เนี่ยเก่งแล้วก็หัวไวมากๆเลยนะจ๊ะแม่สอนไปนิดเดียวเองจำได้หมดแล้วเนี่ย ใช่เก่งมากเลยลูกพ่อ
แม่ครับทำไมผมถึงออกไปเรียนข้างนอกเหมือนคนอื่นๆเขาไม่ได้ล่ะครับ
เรื่องนั้นก็เพราะว่าสลันลูกแม่น่ะไม่ค่อยสบายนะสิจ๊ะ
โรคที่ผมเป็นมันคืออะไรกันครับผมไม่อยากเป็นแบบนี้เลย
ไม่รู้ว่าเราจะปิดเรื่องนี้กับคนอื่นไปได้อีกนานเท่าไหร่กันนะจ๊ะพิมพ์ พี่รุธอย่าวิตกไปเลยค่ะหมอกล้องน่ะเป็นคนเก่งเขายังพัฒนาวัคซีนจนอาการคลุ้มคลั่งของพี่รุธน่ะแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้วด้วยซ้ำดังนั้นเขาจะต้องช่วยลูกเราได้ค่ะ
แม่ครับผมมีอาการแบบนี้อีกแล้วอะผมหิวครับแม่
แม่เตรียมมาให้ลูกแล้วนะจ๊ะนี่เป็นเนื้ออย่างดีเลยนะลูกกินเยอะๆนะ เดี๋ยวพิมพ์ออกไปธนาคารแป๊บนึงนะคะเอ๊ะใครมาเคาะประตูกันนะ สวัสดีจ้ายายพิมพ์พอดีว่าฉันมาธุระแถวนี้น่ะก็เลยมาเยี่ยมหลานสักหน่อย อ๋อเชิญจ้าริสา ตาสรันน่ะเป็นยังไงบ้างล่ะฉันเห็นเมื่อตอนเด็กๆตอนนี้คงจะโตแล้วสินะ จ้าตอนนี้ก็3 ขวบกว่าได้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะก็เข้าโรงเรียนได้แล้วนี่ทำไมเธอไม่พาไปเข้าโรงเรียนฮะยายพิมพ์ พอดีว่าลูกของเราน่ะมีอาการป่วยที่เป็นโรคประจำตัวนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้นี่เองแต่ฉันคิดว่ายังไงก็ควรจะพาไปนะคะคุณรุธฉันน่ะเป็นครูที่โรงเรียนอนุบาลฉันจะดูแลใกล้ชิดแกเองค่ะ ถ้ายังไงฉันขอเจอหลานหน่อยนะคะสรันจ๊ะนี่คุณน้าริสาสรันน่ะเคยพบกับคุณน้าตอนสรันยังเล็กๆไงจ๊ะ
คือสวัสดีครับคุณน้า
สรันยังไม่ค่อยคุ้นกับการเจอคนแปลกหน้านะครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะอาการแบบนี้ก็เป็นอาการปกติของเด็กๆนั่นแหละเดี๋ยวพอไปโรงเรียนได้มีเพื่อนแล้วก็คงจะชินไปเองสรันจ๊ะน้าน่ะเป็นครูที่โรงเรียนน้าจะพาหนูไปโรงเรียนนะ
โรงเรียนงั้นหรือครับ
ใช่แล้วจ้าสรันน่ะจะได้มีเพื่อนไงไม่ดีหรอ ยายพิมพ์ดูทำหน้าเขาสิทำอย่างกับไม่อยากให้ลูกไปโรงเรียนอย่างนั้นแหละ หวังว่าคงจะไม่มีอะไรนะ มาจ้ะแม่ลูกพ่อจะพาไปส่งที่โรงเรียน
แม่ครับผมมาโรงเรียนได้จริงๆงั้นเหรอ
ใช่จ้ะแค่สรันเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่กับคุณครู ยายพิมพ์กับคุณรุธไม่ต้องเป็นห่วงนะคะฉันน่ะจะดูแลตาสรันให้อย่างดีเลยล่ะ สรันจ้าอยู่ที่โรงเรียนน่ะสรันต้องเป็นเด็กดีนะถ้าคุณครูเขาสอนอะไรสรันน่ะก็ต้องเชื่อฟังนะจ๊ะรู้ไหม
ครับแม่
เพื่อความสบายใจของเธอนะยายพิมพ์ฉันจะแยกสรันให้เรียนอีกห้องหนึ่งไปก่อน ขอบคุณมากนะริสาสรันแม่กับพ่อน่ะจะมารับลูกตอนเย็นนะจ๊ะสรันของพ่อเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะลูก
ครับพ่อ
คุณครูครับผมขอฝากสรันด้วยนะครับ ค่ะคุณรุตไม่ต้องห่วงนะคะ อยู่กับคุณครูริสานะจ๊ะสรัน เอาละจ้ะสรันครูน่ะจะพาเธอมาแนะนำตัวกับเพื่อนๆเขาซะก่อนนะ คนนั้นน่ะคือคุณครูผู้ช่วยนะจ๊ะชื่อคุณครูเดือนจ้ะสรันเด็กๆจ้าวันนี้น่ะเรามีเพื่อนใหม่เข้ามาหนึ่งคนนะชื่อว่าสรันนะจ๊ะ แต่สรันน่ะเขาไม่ค่อยสบายฉะนั้นน่ะครูจะพาเขาไปเรียนแยกต่างหากอีกห้องหนึ่งนะจ๊ะ
ทำไมต้องไปเรียนแยกด้วยอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
ครูรู้ว่าเธอยังไม่สนิทกับใครที่นี่ก็เลยยังเกรงๆอยู่สินะจ๊ะยังไงก็ทำตัวตามสบายนะสรัน
ครับคุณครู
โอ้โหสรันนี่เก่งจริงๆเลยอะเริ่มอ่านหนังสือออกแล้วนี่นาแสดงว่าคุณแม่สอนมาดีมากๆเลยนะเนี่ย เอ๊ะดูเหมือนว่ารถดับเพลิงเขาจะมาเสียตรงนี้พอดีเลยนะจ๊ะพิมพ์ทำยังไงดีต้องรีบไปรับลูกด้วยพี่ลงไปถามเองจ้ะ ขอโทษนะครับรถเสียงั้นเหรอ ใช่ครับ อีกนานไหมครับพอดีเราต้องรีบไปรับลูก น่าจะสักพักนะครับ เอายังไงดีคะพิมพ์เป็นห่วงลูก เราก็คงจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะจ๊ะพิมพ์
ว่าไงเจ้าเด็กใหม่ ก็ดูปกติดีนี่หว่าทำเป็นไม่สบายจะได้แยกไปเรียนอีกห้องนึงต่างหาก
ไม่ใช่นะครับผมป่วยจริงๆ
โถไอ้ไก่อ่อนเอ้ยต้องให้ครูประคบประหงมต้องให้พ่อแม่ประคบประหงม สงสัยมันกำลังรอพ่อแม่มันมารับว่ะคุณครูก็ออกไปธุระด่วนซะด้วย ไม่มีใครแบบนี้ได้โอกาสว่ะแกล้งมันกันดีไหมวะ
ไม่นะครับผมไม่อยากทำร้ายพวกคุณ
อ่อนแล้วยังทำเป็นครู
พี่รุธคะพิมพ์ขอเดินไปเลยนะคะพิมพ์รอไม่ไหวแล้วค่ะพิมพ์เป็นห่วงลูกมากเลย
เฮ้ยมันเป็นอะไรนะ โอ้ยแกกัดฉันทำไมเนี่ย ไม่นะนี่มันอะไรกันนะ
สรันขอโทษนะที่แม่มาช้าอยู่ไหนลูกแม่มารับแล้ว
<laughs> แม่ครับผมไม่ได้ตั้งใจ
นี่ลูก
พวกเขามาแกล้งผม ผมโกรธก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้ผมกัดเพื่อนไปครับแม่
แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนจ้าสลัน
พอเขาโดนกัดเขาก็ป่วยเหมือนผม ผมเลยขังเขาไว้ในนั้นครับ
<laughs> เราจะทำยังไงกันดีคะพี่รุธ ไม่เป็นไรนะจ๊ะพิมพ์ พี่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกเรา ข่าวด่วนค่ะ ตอนนี้ไวรัสซอมบี้ที่เคยระบาดเมื่อหลายปีก่อน ได้หวนกลับมาอีกครั้ง โดยสถานที่เกิดเหตุคือโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าควบคุม และเข้าวิสามัญเด็กนักเรียนที่ติดเชื้อไวรัสทั้งหมดที่โดนขังเอาไว้แล้ว ในตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังสืบหาต้นตอกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เราอยู่ที่นี่กันไม่ได้แล้วค่ะพี่รุธเราไปประเทศอื่นกันเถอะนะคะ พิมพ์ได้รับบ้านเป็นมรดกอยู่ที่หนึ่ง โชคดีที่เพื่อนพี่เขามีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว ยังไงเราก็ยืมเขาไปก่อนนะจ๊ะ รีบไปกันดีกว่าค่ะพี่รุธ บ้านหลังนี้ล่ะค่ะ ที่พิมพ์ได้รับเป็นมรดกจากญาติญาติ เรามาประเทศห่างไกลแบบนี้ คงจะไม่มีใครตามเรามาแล้วล่ะจ้ะพิมพ์ พิมพ์ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นค่ะ บ้านหลังนี้น่ะกว้างมาก เราจะอยู่กันได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ข้างหน้าก็มีฟาร์มด้วย เราจะมาทำฟาร์มกัน ส่วนด้านหลังติดทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าจ้ะ บ้านหลังนี้น่ะเป็นบ้านสองชั้น แต่ว่ามีห้องใต้หลังคาอีกห้องนึงนะคะ แม่จะให้ลูกอยู่ห้องใต้หลังคาด้านบนนะจ๊ะ ห้องนี้น่ะเป็นห้องนอนของพ่อกับแม่ อยู่ข้างล่างห้องหนูเลย เป็นยังไงบ้างครับลูกสลัน ลูกชอบห้องของตัวเองไหม
ห้องดูอบอุ่นน่ารักมากเลยครับพ่อ
ลูกอยู่บนห้องใต้หลังคานี้นะจ๊ะ ถ้ามีอะไรก็โทรเรียกพ่อกับแม่นะ สวัสดีค่ะ คนงานทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มของเรานะคะ ผมกับภรรยาเพิ่งได้รับที่นี่เป็นมรดกนะครับ แล้วก็เพิ่งจะย้ายกันมา ยังไงก็ขอฝากตัวกับทุกคนด้วย ดีใจที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ดีแล้วล่ะครับ ที่นี่น่ะ ก็รกร้างมานาน พวกคุณมาดูแล พวกเราเองก็ได้มีงานทำกันด้วย
ฉันมีเรื่องที่อยากจะขอทุกๆคนนะคะ เวลามีเรื่องอะไรที่อยากจะติดต่อ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ต้องเข้าไปที่บ้านก็ได้นะคะ ให้โทรติดต่อมาโดยตรงได้เลย และสำหรับสาวเมดทุกคน ให้ทำความสะอาดแค่ชั้น1กับชั้น2 ด้านบนห้องใต้หลังคา ฉันจะทำเองค่ะ
ทำไมถึงไม่ให้เราขึ้นไปบนห้องใต้หลังคากันนะ
อย่าสงสัยมากเลยนะเจ้านายเขาสั่งก็ทำทำไปเถอะ
โทนี่จ๊ะ เย็นนี้ช่วยไปซื้อเนื้อสดที่ตลาดมาให้ฉันทีนะ
ได้ครับคุณพิมพ์
นี่เธอน่ะ ขึ้นไปทำความสะอาดชั้น2นะ ฉันจะทำความสะอาดอยู่ชั้นล่าง
รู้แล้วล่ะน่า ห้องนอนของพวกคนรวยๆเนี่ย สวยจังเลยนะ เดี๋ยวพอฉันทำความสะอาดห้องนี้เสร็จแล้วอะแวบขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า สงสัยจริงๆ นี่ละสินะ บันไดทางขึ้นห้องใต้หลังคาน่ะ เอ๊ะ ประตูเปิดเองเลยงั้นเหรอ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ในห้องนี้งั้นเหรอคะ พี่สาว อย่าเข้ามานะครับ ตอนนี้ไม่ได้ ออกไปก่อนเถอะ ทำไมกันคะ หนูเป็นใครน่ะ เป็นลูกของคุณพิมพ์กับคุณรุตเหรอ อ้ายนั่นมันอะไรกันน่ะ ทำไมหนูถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เพราะผมกำลังรออาหารอยู่ ผมจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันเคยเห็นมันแล้ว อาการแบบนี้ไม่ผิดแน่ เด็กนั่นน่ะเป็นซอมบี้ คิดดูสิ ถ้าฉันไปบอกทางการ ฉันจะได้รางวัลเยอะขนาดไหนกันนะ
เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ นั่นมันลูกของฉัน
คุณพิมพ์ แต่ลูกของคุณน่ะคือปีศาจขืนยังเลี้ยงไว้ ก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
เธอยังไม่มีลูกน่ะ เธอไม่เข้าใจหรอก
ไม่รู้ล่ะ คุณทำผิด ยังไงฉันก็จะไปแจ้ง
ฉันจำได้ว่าฉันสั่งไว้ว่าไม่ให้ใครขึ้นมาบนนี้ แต่ในเมื่อเธอขึ้นมาแล้ว งั้นเธอก็อย่าลงไปเลย
อะไรกันเนี่ยคุณพิมพ์แก้มาฉันเดี๋ยวนี้นะ แม่ครับ ผมหิว ผมจะทนไม่ไหวแล้วครับ
ลูกแม่หิวก็กินเลย เธอจะได้อยู่เป็นพี่เลี้ยง เป็นเพื่อนลูกไงจ๊ะ
คุณพิมพ์ครับ เช้านี้ไม่เห็นยายนีน่าเลยนะ
อ๋อ เมื่อคืนเธอเพิ่งมาบอกฉันว่า เธอได้งานใหม่เป็นพี่เลี้ยงเด็กนะจ๊ะ คงจะดูสบายกว่าเยอะเลย แหมยายนี่ไม่คิดมาล่ำลาเพื่อนฝูงเลย จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับซอมบี้ที่รักภาค 2 ขอบคุณน้องซันด้วยนะคะ ที่แนะนำให้พี่ทำเรื่องนี้เป็นภาคต่อค่ะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ